สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามเมนนี้ครับ เอามาจากไหนหมายถึง GP ใช่ไหมครับ ก็นี่ครับอีเวนต์ครับ อันนี้จะมาเล่นกับ ออนไลน์กับคนทั่วไปนะครับ ไม่ได้เล่นกับบอทครับนี่ครับ มาดูกันครับ นัดแรกก็ยิง 1 ประตูได้ 25,000 ครับ นัดที่ 2 ยิง 3 ประตูได้ 25,000 เหมือนเดิมครับ นัดที่ 3 ยิง 5 ประตูได้ 25,000 ครับ ต้องยิงให้ครบนะครับ โอเคครับ อันที่ 2 ครับ เข้ามา Event Mode ครับ ตรงนี้นะครับ อันแรกก็จะเล่นกับบอทครับ นี่ครับ ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมดูของรางวัลให้ครับ อันแรกก็จะได้ 10,000 GP นะครับ อันที่ 2 ก็จะได้ 15,000 GP ครับ อันที่ 3 ก็จะได้ 25,000 GP ครับ เล่นตาม กิจกรรมที่เขาให้ยิงนะครับ อันที่ 3 ก็ตรงนี้ครับ sim match ครับ ของรางวัลก็ตามนี้นะครับ เล่นกับบอทเหมือนเดิมนะครับ เขาจะจัดทีมให้มาให้เราเล่นเองนะครับ แต่ทีมก็ทีมของเรานะครับ เราจะเจอกับบอทนะครับ นี่ครับ 4,000 ผมจะไม่บวกให้นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ 10,000 ครับ อันนี้ 11,000 เหมือนเดิมครับกับ 15,000 ครับ นี่ครับตามนี้ครับ ทุกคนลองนำไปบวกดูนะครับ ว่าได้กันเยอะแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็เล่นมา1แมตช์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะครับ รับมา 25,000 ครับ อันนี้เล่นออนไลน์กับคนทั่วไปนะครับ มาจะเปิดส่งท้ายคลิปให้ดูเลยนะครับ ผมว่าได้รับ GP มาจากไหนก็ตรงนี้ครับ ที่ผมบรรยายให้ทุกคนดูนะครับ มาดูกันเลยครับ ไม่ต้องมีทรงมีสูตรอะไรครับ มาโอ้โห ไม่มาครับ คลิปนี้ไม่ได้ทำเป็นคลิปเปิดนะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรครับ คลิปนี้จะทำเป็นคลิปแนะนำว่าได้ GP มาจากไหนครับ ก็ฝากคนที่เล่นตามที่ผมแนะนำนะครับ ว่าได้ GP เท่าไหร่ลองนำไปบวกกันนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ